พออยู่พออยู่
ใครมาประจวบอย่าพลาดนะครับร้านนี้นะครับไอ้ร้านขนมบ้าบิ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มารับบัตรคิวหน้าร้านเลยนะครับ ตลาดถนนคนเดินหมดแล้วนะครับแต่ว่าร้านเขาคนยังเต็มอยู่เลยนะครับนี่ อืม ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าครับคนหมดแล้วนะครับแต่ว่าร้านเขานี่คนยังเต็มอยู่เลยนะครับนี่ ถ้าใครมาเที่ยวก็มาได้นะครับ ไอ้ร้านขนมบ้าบิ่นนะครับมีบริการส่งแป้งด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับด้านล่างนะครับ ไปสั่งกันได้นะครับ
ต่อไปนะครับ เก้าสิบสี่หน่อยนิดเดียว
เก้าสี่มีสองตึงนะครับวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยกล่องนะครับต่อวันนะครับที่เขาขายนะครับ เขาเรียกสูตรข้าวเหนียวอะไรนะพี่สูตรแป้งอะไรนะ
แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
แป้งข้าวเหนียวดำนะครับ
ติดตามมาด้วยนะช่องเจหนึ่ง แซ่บปาก
สำหรับใครจะมาก็มาได้นะครับอยู่ที่ถนนคนเดินประจวบนะครับ หรือใคร search มาก็ได้นะครับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับอยู่ใกล้กันเลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
ได้ที่นี้ครับคุณพี่
<laughs>